เป็นที่น่าภาคภูมิใจกับหมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัย ตั้งแต่ฤดูกาลแรก จนถึงฤดูกาลที่ 8 จักหน่อยกะฤดูกาลที่ 9 ครับพี่น้อง บอย ศิริชัยเป็นหมอลำที่ตามขั้นตามลำดับ บ่ได้ก้าวกระโดดแบบไวไปจั่งซี้แหมพี่น้อง สิค่อยๆ พัฒนาขึ้นมา แล้วก็ไปแบบช้าๆ แต่ว่าสง่างาม คือหมอลำใจเกินร้อยนะครับ 8 ปียืนหยัดมาอยู่ได้นี่ก็ถือว่าคักแล้ว จากมุมมองที่คนว่าหมอลำวัยรุ่นออกมาตั้งวงน่ะ เด็กน้อยออกมาเฮ็ดวงมันสิอยู่รอดบ่จั่งซี้ เพราะว่าบัดนี้หมอลำที่มาอยู่นำก็มีตั้งแต่โต จั่งใดล่ะ โตเก่งๆ จั่งซี้แหม เว้าง่ายๆ เนาะ ในยุคนั้นเพิ่นว่า โอ๊ย เสือหลายโตมาอยู่ถ้ำเดียวกัน มันสิเป็นจั่งใด แต่มันไม่ใช่ดังที่คิด มันเป็นที่บารมีของแต่ละคน บารมีของบอยหลายพี่น้อง ก็เลยประคองวงมาอยู่ได้เท่าทุกมื้อนี้ และก็มาเอาเรื่องลำนำผมเท่าทุกมื้อนี้ และการสังเกต ผมสังเกตบอย ศิริชัยมานะครับ บอย ศิริชัยมาว่า เป็นหยังเพิ่นจั่งเจริญ เป็นหยังเพิ่นจั่งค่อยก้าวขึ้นมาทีละขั้นละขั้นละขั้น และก็ประสบความสำเร็จ มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันบ่แม่นเรื่องบังเอิญเด้พี่น้อง มันเป็นอยู่ที่บุญวาสนาและก็ความอ่อนน้อมถ่อมตน และเป็นคนที่บ่ลืมกำพืด และก็บ่ลืมผู้มีพระคุณ บ่ลืมครูบาอาจารย์ บอยลงจากระเบียบปุ๊บทักหาผมปั๊บ และก็เป็นคนที่มาบูชากลอนลำด้วยตนเองตลอดตั้งแต่ฤดูกาลแรกจนถึงฤดูกาลที่ 8 ต้องมาขอพรจากครูบาอาจารย์ เก็บดอกไม้ขันห้าขันแปด มาขอบุญขอคุณ บัดนี้ยามสิขึ้นแสดงปีที่ผมไป บอย ศิริชัยถึงเขาเป็นหัวหน้า แต่ว่าเขาต้องมากราบครูบาอาจารย์ขอพรก่อนขึ้นเวที ถ้าบ่ได้มาไหว้ครูบาอาจารย์นั่นก็คือ สิบ่ส่วงในใจเพิ่นนั่นล่ะ ไปต่อไป คือนี่เพิ่นเป็นนำฮอยรุ่นเก่าอยู่ รุ่นพ่อรุ่นแม่ครูบาอาจารย์แต่กี้เพิ่นว่าคันสิขึ้นลำจั่งซี้เนาะ ให้ไปไหว้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้เป็นครูบาอาจารย์เด้อ บอยก็นำฮีตนำคองตรงนี้ แล้วบัดนี้สังเกตเบิ่งจักปีแล้ว ที่บอยมาออกกลอนลำนำผม และก็บ่เคยถิ่มครูบาอาจารย์ โอ้ย เว้ามาเลยตื้นตันใจพี่น้อง บ่แม่นอันนั้นเด้ มันตื้นตันใจ มันเป็นสิ่งที่ไม่มองไม่เห็นตัว แต่ถ้าใครทำได้ มันก็เลยดี มันก็เลยเจริญรุ่งเรือง หลายคณะครับพี่น้อง หมอลำตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ ดังขึ้นมา 2-3 ปียุบไปก็มีเด้พี่น้อง แล้วก็บ่แม่นน้อยๆ คณะหมอลำตะกี้เนาะ ดังขึ้นมาคักอีหลี ว่าแม่นคณะนั้นล่ะดังท่วมหมู่แต่ว่าดับ แต่ว่าบอย ศิริชัย ลาวค่อยก้าวขึ้นมาทีละขั้น ทีละขั้น ทีละขั้นแหละ หนึ่ง ลาวเป็นคนมักทำบุญ วัดบ้านโนนสะแบง เห็นบ่ แต่ไปอยู่ทีแรก ปีแรกลาวเฮ็ดนะ ลาวเฮ็ดผ้าป่าไปสร้างวัดสร้างวาจนไทบ้านฮักหอม แล้วก็ฮู้จักกับวงหมอลำใจเกินร้อย และบัดนี้ ปีนี้ฤดูกาลนี้นะ รางวัลลาวคว้าเอา อยู่ไสงานอีหยังที่มีเกียรติลาวได้ไปหมด แล้วก็แอน อรดีมาเป็นคู่บารมีอีกพี่น้อง บัดนี้ เอา พี่น้องคิดบ่ แต่กี้คิดจักเทื่อบ่ว่าบอยกับแอนสิได้มาอยู่นำกัน บัดนี้สองพลังก็เลยมาร่วมกัน มันก็เลยเป็น เขาเอิ้นว่าพลังบ้าน AB เป็นพลังที่มีมนต์ขลังอยู่เด้พี่น้อง อันนี้บ่แม่นอวย พี่น้องสังเกตไปเด้อว่า แล้วบริหารวงบอยบริหารผู้เดียว รับรองว่าหมอลำใจเกินร้อยนี่สิเป็นหมอลำวัฒนธรรม ที่ยืนหยัดอยู่เลย แล้วก็รักษาหมอลำ สังเกตจากการโพสต์ของเพิ่น เพิ่นสิเน้นหนักเรื่องลำ บ้านมักเต้ยเพิ่นก็เต้ย แต่ว่าเพิ่นบ่ถิ่มเรื่องการร้องการลำ แล้วฤดูกาลต่อไปนี่ ฤดูกาลที่ 9 ลาวก็มาพลิกผัน ลองเบิ่ง เปลี่ยนรูปแบบเรื่องลำใหม่ เป็นวรรณคดีนะครับ ก็ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อนะครับ ติดตามหมอลำใจเกินร้อย ก็ขอให้ปังๆ เพิ่นว่าอีกเด้บัดนี้ ไปเห็นโพสต์หนึ่งเพิ่นว่า เจ้าภาพนะ คันบ่ได้ใจเกินร้อยบ่จ้างว่านะ แม่นมีหน่วยสอง ก็สิถ่าหน่วยสอง หน่วยสองบ่มี บอย ศิริชัยก็เอาว่าแต่ชื่อใจเกินร้อยพะนะ ป๊าด มาเป็นตาดีใจ <laughs> ข้อยละสู้ ข้อยละอยู่เบื้องหลังนำ แล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจอีหลีเด้อพี่น้อง เฮานี่ก็ส่ำพ่อส่ำแม่เนาะ ผู้อยู่เบื้องหลังนี่ ผู้ที่แม่นเห็นลูกเต้าเพิ่นประสบความสำเร็จนี่ก็มีความสุขเด้อพี่น้องนะครับ ฝากพี่ฝากน้องทุกท่านนะครับ อย่าสู่ได้ลืมถิ่มหมอลำคณะเก่าใจเกินร้อย ขอฝากเป็นลูกเต้าลุงป้าย่าอา คู่สู่คนเด้อ ขอบคุณครับ